วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู ไม้ประดับหน้าร้านนะคะ มาดูกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มวัยทำงานนะคะ นิยมปลูกอะไรไว้หน้าบ้าน ก็จะมีบอนกระดาษด่าง ประกายดาว ต้นนี้บอน บอนก้านดำหรือเปล่าคะ ไม่มั่นใจนะ อือหือ นี่เป็นกวักมรกตนะคะ กวักมรกต โอ้โห มีกระดูกไก่ด้วย เขาปลูกไว้นอกบ้านนะคะทุกคน ต้นนี้นะคะ เขาปลูกไว้เป็นไม้ประดับ ไม่ได้ปลูกไว้ขาย ปลูกไว้เป็นไม้เรียกทรัพย์นะคะ มีความเชื่อว่าปลูกกวักมรกตเนี่ยนะคะ จะเป็นการเสริม ดวง เรื่องเงินนะคะ ก็เป็นความเชื่อของคนในชุมชนค่ะทุกคน ถ้าเป็นวัยรุ่นก็จะปลูกกวักมรกตด่าง แต่ถ้าเป็น อ่า วัย ผู้สูงอายุนะคะ ในชุมชนก็จะปลูกกวักมรกตเขียว กลุ่มด่างก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นวัยทำงานที่เราเห็น อ่า ในชุมชนที่ปลูกนะคะ ถ้าเราปลูกนานๆค่ะทุกคนใบเขาก็จะ เป็นแบบนี้ค่ะ ใบแก่ๆ ดังนั้นต้องหมั่นดูแลนะคะสำหรับกวักมรกต ซึ่งแตกต่างจากกวักมรกตเขียวนะ กวักมรกตเขียวเนี่ย ใบแก่ก็จะไม่เห็นความแตกต่างนะคะ กวักมรกตด่างก็เหมาะสำหรับปลูกเอาไว้โชว์ ปลูกเป็นกระถางแบบนี้ค่ะ ถ้าปลูกลงแปลงเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะปลูกกวักมรกตเขียวนะคะ ก็สวยไปอีกแบบนะทุกคน อันนี้ใส่กระถางบัวเลยนะ ใช่กระถางบัวไหม กระถาง อ่า ที่เขาปลูก ไม้น้ำต้นใหญ่ๆนะคะ แล้วเขาก็เจาะรูด้านล่างนะคะทุกคน เนี่ยเขาเจาะรูด้านล่างแล้วเขาก็รองน้ำแบบนี้ ก็ไม่ได้บำรุงไม่ได้ดูแลอะไรมากค่ะ ปลูกทิ้งๆไว้แบบนี้ค่ะทุกคน ที่บ้านของเรานะคะ ถ้าเราปลูกแล้วไม่ตัดเราก็จะได้ฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้นะ แต่เนื่องจากว่าที่บ้านเรา เราไปตัดขายนะคะ ตัดขาย ต้นก็เลยแบบเหลือแต่ตอ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆปลูกเอาไว้ ชมความสวยงามนะคะ ก็พยายามอย่าตัด รักษาให้เป็นฟอร์มใหญ่ๆ เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่นะคะ ต้นเขาก็จะ แตกลูกมีหน่อเยอะแบบนี้นะคะ อันนี้เยอะมากๆเลย วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู ต้นไม้ที่คนในชุมชนนิยมปลูกนะคะ ในกลุ่มของวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นวัยทำงานก็จะปลูก กวักมรกตด่าง ประกายดาว บอนด่างอะไรประมาณนี้ค่ะ